โอ้ยรถติดชิบหาย พระรามสองแต่นี้ โอ้ยหูยังอื้ออยู่เลย <laughs> พระรามสองรถติด ไม่รู้มันติดอะไรไม่รู้แม่ง ทางจะไปบางปะแก้วไปกลับรถเนี่ยโหรถติดมาก ขยับไม่ขยับเลย สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกคนครับ เช้านี้เห็นอะไรแวบแวบ <laughs> เห็นไอ้แวบแวบไอ้ ผ้าพันคอ <laughs> ไอ้เห็นหมาผ้าพันคอ จะฟ้องกูเหรอมาซิ รออยู่ นะจะได้ไปแถลงศาลทันที แสนห้าที่ต้องคำพิพากษาที่โดนกูฟ้องเนี่ย ที่ศาลเนี่ยป่านนี้ยังไม่จ่ายกูเลย นะ แต่ศาลศาลสั่งจำคุกไป รอลงอาญาที่ปรับแสนห้าป่านนี้แสนห้ายังไม่จ่ายกูเลยจะได้จะได้แถลงศาลด้วย จะได้แถลงศาลด้วยว่าไม่ไม่จ่ายหนี้ มา นะกูอุตส่าห์ เมตตามึงเห็นมึงเป็นเด็กน้อยเมตตามึงเห็นมึงเป็นเด็กน้อย ไม่มีความคิดใหญ่แต่ตัวสมองเท่าเม็ดถั่ว นะอุตส่าห์เออไม่เอาไม่อยากจะเอาความมึง ไม่อยากเอาความมึงก็ปล่อยปล่อยมึงไปวะแสนห้า นะไม่สำนึกบุญคุณ ไม่สำนึกบุญคุณยังจะเนรคุณอีก นะยังจะเนรคุณ มีสมองหน่อย นะ รออยู่นะรออยู่ นะจะได้แถลงศาล ตำรวจจะรับแจ้งความมึงหรือเปล่ากูยังไม่รู้เลย นะครับกูฟ้องตามพยานหลักฐาน เลิกเลิกเลิกเห่าเหอะแล้วก็เป็นคนดีได้แล้วเห็นแล้วเดี๋ยวก็ไปกัดคนนู้นเดี๋ยวไปกัดคนนี้ กูเห็นคนเขาจะตาม ดุยดุยมึงอยู่เนี่ยหลายคนนะกูให้หากูเห็นว่าสงสารมึงนะบางทีอย่าไป อะไรเลยนะมึงก็แก่แล้ว นะ อยู่ฝ่ายธรรมะก็ได้มึงก็อยู่อธรรม กู <laughs> สงสารมึงอะนะสงสารมึง นะแสนห้านะ หน่อยได้ไปไปที่ศาลจะได้แถลงศาลเลยว่า โดนกูฟ้องแล้วติดศาลพิพากษาจ่ายกูแสนห้า ไม่ยอมจ่ายแล้วกูสาไม่ตามยึดทรัพย์มึง เห็นว่ามึง บอกตรงนะเห็นว่ามึงจนน่ะยัดแม่ดูถูกมึงดูถูกมึงเลย นะเห็นว่ามึงแม่งบอก นะรถเน่าๆไม่อยากจะเอาเรื่องกับมึง มึงยังไม่สำนึกบุญคุณอย่านะ ไม่สำนึกบุญคุณก็อย่าเนรคุณ นะเอเห็บหมาผ้าพันคอ สวัสดีครับต้น เห็บหมาผ้าพันคอ นะ อยู่เฉยๆมึงกูไม่รู้มึงมีครอบครัวป่ะมึงมึงอย่าทำตัวแบบนี้เลยทั้งหน้าสงสาร มีแต่คนต้องสงสารมึงแล้วก็สมเพชมึงนะนะไอ้เห็บหมาผ้าพันคอ เอาแค่นี้แหละนะครับ นะทุกอย่างเป็นไปตามพยานหลักฐาน นะครับ นะเป็นเป็นไปตามพยานหลักฐานไม่มีมึงว่ากลั่นแกล้งว่ามากูจะได้ฟ้องกลับ กูจะได้ฟ้องกลับกูฟ้องทุกไปได้เอามึงทุกดอกแล้วก็มึงมึงเตรียมตัวแล้วกูจะไปยึดทรัพย์มึงแล้วเนี่ย นะเดี๋ยวกูจะไปยึดทรัพย์มึงแล้ว มึงอยากถ้ากูยึดไม่ได้กูไม่อยากจะทำมึงแล้วนั่นเองนะกูไม่อยากจะทำกูเออเห็นมึง แม่งเวลาไปศาลเจอหน้ากูทำตัวหงอยหงอยเหงาเหงา กูเห็นแล้วสงสารก็ไม่อยากจะอะไรกับมึงเลยช่างแม่งไปวะช่างแม่งไปวะคิดอยู่ในใจช่างแม่งไปช่างแม่งไปนี่ยังเรียนในกระคุณกูอีก <laughs> เอาแค่นี้นะเห็บหมาพันคอไอ้เห็บหมาผ้าพันคอ จุ๊บจุ๊บ ขอป่ะ Good morning Good morning วันนี้ Good morning แต่เช้าครับ <laughs> อากาศหนาว เริ่มเย็น อากาศเริ่มเย็นต้องใส่เสื้อหนาๆหน่อยนะ อ้าว ไอ้ไตเพศ ไตเพศมันจะกัดกูไอ้ไตเพศ นี่ นี่หมาหมาผมสองตัวชื่อไตเพศไตเพศ นะไตรเพศแปลว่าเอ่อสาม สามเพศ ตัวผู้ก็ไม่ใช่ตัวเมียก็ไม่ใช่กระเทยก็ไม่ใช่ มันจะกัดกูไอ้ไตเพศ <laughs> สวัสดีป๊อปชินภัทรอืมนี่นี่นี่ เอาไว้เอาไว้ไอ้ไอ้ไตเพศไตเพศเอาไว้เฝ้าบ้านอย่างเดียว พวกนี้ นะ ไตเพศ คิดจะกัดกูเหรอ เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ เจอนี่เจอนี่ <laughs> สวัสดีอำนาจพาย พายคงใช่ไหมอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็โอ้ย ไม่รู้จะเลี้ยงปลาอะไรเลี้ยงปลาโอ้โหเลี้ยงมาตั้งหลายหลายสิบปีนะ ตอนนั้นมีอยู่คู่เดียว ไอ้มีอยู่สามสี่คู่เยอะไปหมดเลย นี่ ยังไม่ได้ไหว้พระเลยเช้านี้ หลวงพ่อคลิ้งวัดขลุงทองนี่ พิฆเนศหลวงพ่อคลิ้งวัดขลุงทอง สวัสดีครับ นี่ หมาผมครับชื่อ ไตเพศไตเพศ อ่ามันชอบมาชอบมาจะมาเห่าใส่ผม ระวังอ่ะจะเตะให้กระเด็นเลยมึง ไอ้ไตเพศ โถอีก ขี้คอก อะไตเพศซีซัวเยี่ยวไตเพศ เดี๋ยวโดน นี่ฉีดน้ำหน่อย ไอ้ไตเพศ <laughs> อืม morning แต่เช้าครับ morning แต่เช้าอากาศเย็นนะครับระวังนะครับ ระวังอากาศ เดี๋ยวอากาศเปลี่ยนแปลงใต้เริ่มดีขึ้นแล้ว ก็ สงสารคนทางใต้นะเห็นใจอย่าไปสงสารเลยเพราะว่าเห็นใจเขาครับ ปีนี้หนักหนาสาหัสเหลือเกิน ไม่ได้กูจะสอนมึงนะ นะ ไอ้ไตเพศ มึงไปอยู่กับใครก็ไม่ได้เนี่ยไปอยู่นั่นก็สร้างความลำบากใจให้คนนู้นคนนี้ นะหัดเป็น หมาดีๆมั่ง นะไอ้ไตเพศ เขาจะไปเทียบว่าสงสารมันเหรอสงสารหมาเหรอ <laughs> ไม่หมาหมาหมาผมชื่อไตเพศ <laughs> เนี่ยโอ้มันมันร้ายนะเนี่ย แม่งดุชิบหายเนี่ยหลุดไปไม่ได้เลยเนี่ย หลุดไปนี่เป็นเรื่องเลย ดูนี่นะเราต้องระวังอย่างดี อ่ะแค่นั้นแหละจ้า ออกมาเช้านี้มาดูไอ้ไอ้ไตเพศนิดนึง นะไอ้ไตเพศดุมานิดนึง นะไอ้ไอ้ไอ้ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียหรือว่ากระเทยก็ไม่รู้ ใหญ่แต่ตัวหัวสมองนิดเดียว อ่ะใหญ่แต่ตัวหัวสมองหมา <laughs> สมองหมาปัญญาควาย แค่นั้นละจ้าจุ๊บจุ๊บ